นี่ทุกคน ปูอยู่แน่นอนครับถ้าแบบนี้ รูนี้มีปูครับรูนี้มีปู สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมช่องอาร์มชาวสวนนะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาขุดปูนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำกำลังจะขึ้นสูงนะครับซึ่งต่อไปเราจะขุดปูไม่ได้เพราะปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับ จะมีแค่ช่วงเดือนกรกฎา นะครับช่วงกรกฎาถึงเดือนเท่าไหร่นะตาก็กันยาประมาณนั้นนะช่วงกันยาต่อตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ
เออกันยายกันยาย
ซึ่งเดี๋ยวผมตอนนี้ผมก็เดินมาสักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่า จะมีปูให้เราขุดบ้างไหมนะครับซึ่ง ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะครับ
ครับครับไปกันเลย
รูนี้รอยรอยมีคนมาขุดแล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะอยู่อีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราลองดูรูนี้กันนะครับ
น้ำฝุ่น
น้ำฝุ่นมีสิทธิ์นะครับ
น่ะน่ะน่าอยู่เลยน้ำฝุ่นฝุ่นอะ
นะครับเดี๋ยว
แล้วเราจะรู้ได้ว่าปูมันอยู่อะครับ
มันจะมีเสียงคล้ายๆกับโดนก้อนหินหรืออะไรสักอย่างครับ
นั่นอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ครับอยู่ครับ
เอารองเท้าให้มีเสียงก่อนครับ
นี่ครับ แบบนี้ครับ อยู่แน่นอนครับ การที่เราจะเอาปูขึ้นมาครับเราต้องค่อยเอาตะขอนะครับดึงดึงตุข้างๆกล้ามกล้ามมันนะครับขึ้นมาไม่อย่างนั้นปูมันจะถอดกล้ามทิ้งแล้วปูจะไม่มีราคาด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้ปูก็กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ ซึ่งเราต้องระวังกล้ามมันด้วยนะครับ นี่ ปูครับตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไซส์นี้ เดี๋ยวเราเอาปูเก็บแล้วก็เราไปหาตัวใหม่กันต่อครับ ไป ซึ่งนี่ครับวิธีการมัดปูเมื่อเราจับปูได้แล้วนะครับ เราต้องมัดปูไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววิธีมัดเนี่ยผมผมผมก็มัดไม่ชำนาญนะครับ เรียบร้อยมัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะครับ ไป ทุกคนครับซึ่งแถวนี้มันก็ไม่มีรูปูอยู่เลยนะครับก็ผมเห็นมีแต่ที่เขาขุดไปแล้วนะครับ ซึ่งผมว่าแถวนี้น่าจะไม่มีให้ผมหาปูให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ แต่ผมไม่ละความพยายามแน่นอนเดี๋ยวผมจะลองเข้าไป อีกด้านหนึ่งครับจะเป็นป่าด้านนู้นครับ นู่นครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ พอดีว่าน้ำมันก็ท่วมขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งถ้ามีรูปูอยู่นะครับ ปูก็จะขึ้นไปกับน้ำหมดนะครับจะไม่มีปูอยู่นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ผมคิดว่ามันน่าจะหาปูไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำมัน เต็มพื้นที่นะครับเราผมต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะพอให้ผมหาได้อยู่บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ อ่า นี่ตากล้องรอยเช็คใช่ไหมเมื่อกี้ตากล้องรอยเช็คใช่ไหม
นั่นไง
ซึ่งนะครับ ถ้ามีรอย เปลือกหอยที่รอยปูใช้ก้ามของมันนะครับกัดแบบนี้แล้วก็มี ขี้เขาเรียกว่า ดินที่มันใช้ก้ามของมันขุดขึ้นมาแบบนี้นะครับขี้ฝอยนะครับเรียกว่าขี้ฝอย คืออยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับเดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับ ฟังเสียงครับ นี่ครับ อยู่แน่นอนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเอาขึ้นได้ไหม โอ้ตัวใหญ่ด้วยครับรอบนี้ นี่ทุกคนทุกคนขึ้นมาแล้ว นี่ ระวังก้ามมันนิดนึงนะครับ จับขึ้นมา มันไม่ยอมปล่อยครับ จับกับมือได้เลยนะครับ แต่ต้องระมัดระวังก้ามมันนิดนึงครับ นี่ นี่ ผมไม่ใช่ชำนาญเหมือนกันนะครับ นี่ นี่เป็นปูดำนะครับ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราเอามันไปเก็บนะครับ เดี๋ยวผมฝนจะตกแล้วผมว่าจะหาอีกสักตัวหรือสองตัวแล้วครับผมก็จะกลับแล้วครับ ถ้าฝนตก เราจะอยู่ในป่านะครับ อาจจะทำให้เราจำเส้นทางไม่ได้แล้วเราก็หลงได้นะครับ แล้วก็รูปูอย่าหวังนะครับ เราไม่ไม่สามารถจะมอง พวกนี้เห็นได้เลยครับ ฝอยฝอยดินที่มันขุดเอาไว้เราไม่สามารถมองเห็นได้เพราะน้ำฝนจากกระชากมันหายไปหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ ซึ่งในป่านี้มันก็มีน้ำจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่มีแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีอยู่อีก แหล่งเดียวนะครับ คือบนบกฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมี น่าจะมีสักสักตัวหนึ่งให้เราได้ชมกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ รูนี้มีปูครับรูนี้มีปู ซึ่งเป็นรอยเป็นรอยที่ขุดแล้วเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะเป็นปูที่ขึ้นมาอยู่ใหม่นะครับ ไม่ใช่รูของมันเองนะครับ นี่เป็นรอยที่มันขุดไว้นะครับ น้ำเยอะนะครับรูนี้ เดี๋ยวเราลองให้ เราลองให้ตากล้องของเรานะครับ ลอง วิชากันหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมพยายามแล้วนะครับ แต่ปูมันอยู่ลึก แล้วก็มีรากไม้อยู่ด้านในเยอะมากนะครับ
ตัวมันเล็กกันเนี่ย ตัวมันเล็กด้วย
ตัวตัวตัวมันเล็กครับ ตัวเล็กไง
หรือถ้าไม่ปอบตัวแบบนี้
<laughs> นะครับตากล้องของเราก็เคยหาปูกับผมนะครับ ซึ่งเป็นมือใหม่พร้อมๆกันนะครับ แต่ตากล้องน่าจะวิชาเยอะกว่าผมอยู่นะครับ ซึ่งเขาก็ขุดมาแล้วหลายรายเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงเจอไหม
ไม่ปอบเตี้ยไม่ปอบตัวดิ
เย่แล้วนะครับ
ลงมา
ล้วงเลยครับ โอ้โหล้วงเลยนะครับ ซึ่งถ้าปูหนีบมือนะครับ ถ้าปูหนีบมือนะครับ ก็คืนนี้รู้เรื่องครับ ขุดแล้วครับ ขุดแล้ว ขุดแล้วครับ ตอนนี้ขุดแล้ว เดี๋ยวตกใจ ขึ้นมาแล้ว ชิปหายกล้ามไม่มีแม้แต่กล้ามเดียวนะครับ หลุดหมดเลย ไม่เซียนครับบอกจงว่าไม่เซียนนะครับ เดี๋ยวต้องหากล้ามอีกกล้ามหนึ่งของมันนะครับ เสียดาย เจอแล้ว นี่กล้ามของมันนะครับ รูนี้เหนื่อยครับ แต่ปูตายไปแล้ว ผม คิดว่าเราจะ กลับบ้านก่อนนะครับ ฝนจะตกแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราหาอีกสักดูครับ ถ้าไม่มีเราก็กลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าฝนจะตก ถ้าฝนตกนี่แย่นะครับ ซึ่งผมได้เดินดูด้านในป่านี้นะครับ เดินดูไปกว้างมากเลยครับ ซึ่งผมไม่เจอรูของปูเลยครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีปูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ วันนี้ผมหาปูประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ได้ไปประมาณได้ไปสามตัว นี่ครับ ซึ่งได้ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งครับ แต่ว่า กล้าม ของมันหลุดไปแล้วนะครับ ไม่เซียนครับบอกตรงว่าไม่เซียนแต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูการวิธีการหาปูนะครับ นี่คือ กล้ามของมันที่หลุดออกมานะครับ ซึ่งการหาปูครับทุกคนระวังอย่าง อย่างยิ่งเลยนะครับอย่าให้กล้ามมันหนีบนิ้วของเราหรือหนีบมือของเราหรือส่วนใดห้ามเด็ดขาดนะครับ ซึ่งกล้ามของมันจะมีแรงกดทับเยอะมาก อาจจะทำให้นิ้วของเรานี่ขาดก็เป็นไปได้เลยครับถ้าเจอกับปูตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นข้อควรระวังอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยโดนนะครับเพราะยังเป็นมือใหม่อยู่ เดี๋ยวเซียนเมื่อไหร่ก็จะพามาดูกันอีกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปของผมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube อาร์มชาวสวนแล้วก็แฟนเพจ อาร์มชาวสวนแฟนเพจด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงจะทำเมนูอะไรกินกันเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนถ่ายคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ